สนับสนุนโดยใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
สวัสดีค่ะ กิ๊ก รุ่งนภาค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการถามเพื่อ ซีซัน 2ค่ะ
ถามเพื่อแรงมาก <chuckles>
ค่ะ
สายเกาหรือสายฝอคะ
สายเกาค่ะ
เกาหลี
เกาขาค่ะ
<laughs> นอนหรือออกกำลังกาย
ออกกำลังกายค่ะ เป็นคนแบบใส่ใจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ <chuckles>
ออก ปกติออกกำลังกาย
เป็นคนนอนน้อยค่ะ เป็นคนนอนน้อยใช่
นอนน้อยใช่ไหมคะเพราะนอนคนเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
<chuckles> ขำเกินไปแห้งๆ <chuckles> ความรวยหรือความรัก
รวยค่ะ เป็นผู้หญิงรวยเป็นมาหมดแล้ว
แน่นอน
เป็นคนดีคนเลวเป็นมาหมดเหลือแค่เป็นคนรวยค่ะ
เออ
อืม
เพลงรายการตอนเด็กที่จำได้ค่ะ
เจ้าขุนทองไหม มันร้องว่ายังไงนะ
อ่ะแสดงว่าจำไม่ได้นี่ <laughs>
อะไรนะ ใช่ แต่คือตอนเด็กๆอะคือร้องอรุณเบิกฟ้า นกกาอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินถ้าเรื่องแจ่มใสยิ้มรับวันใหม่อะไรนี่แหละค่ะประมาณนี้
ใช่ ตัดจบเลยยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
แสดงว่าถ้าจำได้นี่คือเราอายุไม่น้อยแล้วนะ
<chuckles> <chuckles> ขอไข่หัวแตกคือพยัญชนะอะไร
ขอขวดค่ะ
ถูกคอควายหัวแตกคือตัวอะไร
อ่ะ คอคน
ถูกมอม้าหัวแตกคือตัวอะไร
คอระฆัง
ถูกต้องค่ะช้างหัวแตกคือตัวอะไร
ซอโซ่
ผิด
ช้างหัวแตก
คือช้าง
เดี๋ยว
ช้างน่าจะเดินชนต้นไม้แหละหัวมันแตก <chuckles>
เออเออ ไม่น่าเลยไม่น่าหลงกลเลย
<laughs>
ไปเรื่อย
กิ๊ก รุ่งนภา ในอีก10 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงคะ
10 ปีข้างหน้าหน้าก็ยังตึงอยู่
โอ้โหไม่หย่อนไม่คล้อย
ใช่ตราบใดที่เรายังมีหมอเราจะไม่ยอมหน้าเหี่ยวเด็ดขาดจ้าเข็มจะทิ่มไม่เข้าแล้วค่ะตอนนี้คุณหมอบอกคุณกิ๊กคะเข็มไม่เข้าเลยค่ะเอาคุณหมอคะต้องทำให้มันเข้าค่ะตอนนี้ต้องจิ้มให้มันเข้า
<chuckles> <chuckles> ถ้าเปรียบตัวเองเป็นอาหารจะเป็นอาหารอะไรเพราะอะไรคะ
ส้มตำสิขาส้มตำสิขาเผ็ดแซ่บค่ะนัวๆด้วยค่ะ
ปลาร้าเลิศๆอย่างงี้มาเป็นตอนๆ
ปลาร้าเลิศๆนัวๆตอนๆอะไรอย่างเงี้ยสะใจไปเลย
ถ้าชีวิตจริงเจอคนที่เป็นศูนย์รวมความชั่วอยากจะบอกอะไรกับเขาคะ
ไปตายซะ
<chuckles> งั้นร้องเพลงสาปส่งไปเลยค่ะ
บักศูนย์รวมความสัวร่วมความอัปปีสีกบาลเอาความหวังดีเอาความหักกูมายำคักนอบักสันดานมา
บัก
<chuckles>
โอ้โฮเพลงสะใจมากอะ
อาจจะดูแรงไปด้วย
ถ้าอยากฟังเต็มๆนี่ต้องไปฟังที่ไหน
YouTube เลยค่ะ ช่องกิ๊กรุ่งนภานะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งเพลงใหม่เพลงเก่าเลยจ้า
ช่องทางของตัวเองด้วยค่ะ
กิ๊ก รุ่งนภา อันนี้คือเข้าไปดูในเฟซเลยนะคะ อันนี้อัปเดตบ่อยมากนะคะ แล้วก็มีทางเพจด้วยนะคะ โลกใบเล็กๆของกิ๊ก รุ่งนภา เข้าไปดูได้ว่าโลกใบเล็กๆของกิ๊กมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ TikTok อย่าลืมนะจ๊ะ
อืม
เข้าไปดูใน TikTok ได้ กิ๊ก รุ่งนภานะจ๊ะ อ่ะคุณยายหันหน้าคุย
เห็นน้องอาเธอร์ด้วยนิดนึง
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจจะนอนพอดีเลย
สวัสดีอาเธอร์เข้าแถวแล้วก็นอน
อาเธอร์นอน <chuckles>
<chuckles>